ครับสวัสดี เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับ ตั้งแต่เฟรชชี่ไปจนถึง พี่ๆปี 2 ปี 3 หรือปี 4 นะครับ วันนี้ในนามของคณะวิศวะนะครับ ส่วนงาน วิชาการและกิจการนักศึกษานะครับ เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เรา จะได้มาเจอกัน นะครับก่อนที่จะมีการเปิดการเรียนการสอนนะครับในส่วนงานฝ่ายวิชาการและกิจการนักศึกษาเนี่ย มีสิ่งที่ต้อง สื่อสารกับเด็กๆนะครับอยู่ 2-3 ประเด็นนะครับ ในประเด็นที่1เนี่ยนะครับเป็นความห่วงใยที่ทางกระทรวง อุดมศึกษานะครับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยนะครับมีความเป็นห่วงเป็นใยเรานะครับก็มีการสื่อสารข้อความอะไรบางอย่างมานะครับผมก็จะทำหน้าที่เป็นผู้นำเสนอต่อนะครับอันนี้คือประเด็นที่1ประเด็นที่2ก็คือเป็น message หรือว่าการสื่อสารที่เป็นของคณะวิศวะเองที่จะสื่อสารไปยังเด็กๆนะครับ และก็ครูบาอาจารย์ ทั้งที่จังหวัดเชียงใหม่และก็ จังหวัดอื่นๆนะครับทั้ง6จังหวัดนะครับที่มีการเปิดการเรียนการสอนทางด้านวิศวกรรมศาสตร์และครุศาสตร์นะครับ ประเด็นที่1เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของคู่มือและแนวทางปฏิบัติของสถาบันอุดมศึกษาในการจัดการเรียนการสอนปีการศึกษา 2563 นะครับซึ่ง เป็นรายละเอียดทางด้านทปอเนี่ยเขา อยากจะทำความเข้าใจกับ เด็กๆทุกคนนะครับ ในมทรล้านนานะครับแล้วก็สถาบันอุดมศึกษาอื่นๆในรายละเอียดนะครับ ก็จะมีอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะครับแต่ว่า ในส่วนของงานวิชาการก็จะพยายามคัดเลือกเอาส่วนที่เป็น สิ่งที่สำคัญและก็เกี่ยวข้องกับงานวิชาการและกิจการนักศึกษา ถ้าพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันของ ไวรัสโคโรนา 2019 เนี่ยนะครับมันจะมีการคาดการณ์ ของ ระดับประเทศนะครับและการคาดการณ์ระดับจังหวัดนะครับดังนั้น สิ่งที่เด็กๆต้องทำความเข้าใจก็คือเรื่องของการคาดการณ์สถานการณ์ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับมีการคาดการณ์สถานการณ์อยู่ในระดับไหนนะครับซึ่งในระดับประเทศเนี่ยก็จะมีการคาดการณ์อยู่ใน3ระดับด้วยกันนะครับระดับที่1ก็คือสถานการณ์ควบคุม ได้เต็มที่นะครับนั่นก็หมายความว่า ตัวเลขทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ติดเชื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับหรือว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมนะครับสถานการณ์ที่2ก็คือสถานการณ์ควบคุมได้ นะครับแต่ว่ามีความเสี่ยงต่ำนะครับก็จะ นำไปสู่ถึง เฟสของการควบคุมแบบต่างๆนะครับหรือว่ารายละเอียดหรือปัจจัยที่หรือมาตรการของทางรัฐที่จะออกมานะครับซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ ส่วนสถานการณ์ที่3ก็คือสถานการณ์ที่ควบคุมได้ยากนะครับซึ่ง ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่า second wave นะครับอันนี้ก็คือสถานการณ์ที่ควบคุมได้ยากดังนั้น เมื่อรัฐมีการคาดการณ์สถานการณ์หรือว่า scenario ของการเกิด ของการระบาดของโควิด 2019 เนี่ยนะครับมันก็จะตามมาด้วยมาตรการนะครับดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือเรื่องของเมื่อรัฐมีมาตรการออกมานะครับเราก็ต้องทำตามนะครับและที่สำคัญก็คือก็จะมีมาตรการทางด้าน การจัดการศึกษานะครับให้เรานะครับปฏิบัติตาม นะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการการคัดกรองเบื้องต้นนะครับมาตรการทางด้านสังคมสุขอนามัยนะครับ เรื่องของความสะอาดของสถานที่นะครับและเรื่องมาตรการการติดตามและการดูแลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มเรื่องของไทยชนะนะครับเป็นต้นนะครับ มาตรการควบคุมหลักที่ใช้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของ ไวรัสโคโรนา 2019 ตามที่รัฐบาลกำหนดเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ 7 อย่างด้วยกันนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยนะครับ คุ้นชินกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าที่เอานำ มาให้ทุกคนได้ดูใหม่เนี่ยนะครับก็เพื่อป้องกันไม่ให้ทุกคนกาดตกนะครับ อย่างกรณีที่ 1 ก็คือเรื่องของการทำความสะอาดนะครับอันนี้ก็ มหาวิทยาลัยก็จะมี กลุ่มนะครับ พนักงานมาดูแลเรื่องความสะอาดให้นะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือพวกเราต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับเรื่องหน้ากากอนามัยนะครับซึ่งทุกคนต้องสวมนะครับ เวลาเข้ามาที่มหาวิทยาลัยนะครับมีการจัดการเรียนการสอนมหาวิทยาลัยมีการ กำหนดจุดล้างมือไว้ให้นะครับ มีการกำหนดการเว้นระยะห่างนะครับ social distancing นะครับเรื่องของการควบคุมปริมาณคนต่อพื้นที่นะครับอันนี้ก็จะนำมาซึ่งการจัดการ ในรูปแบบของการเรียนการสอนแบบ ภาคปฏิบัตินะครับ การลงทะเบียนยืนยันและการปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโควิดนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของ ไทยชนะนะครับซึ่งทุกคนก็ต้องทำความเข้าใจนะครับว่า เป็นแพลตฟอร์มที่เราใช้ในการติดตามนะครับความเคลื่อนไหวของ การเข้าออกสถานที่ต่างๆนะครับ ซึ่งมาตรการเหล่านี้นะครับเป็นมาตรการที่ทางรัฐเนี่ยได้กำหนดไว้ มาตรการเสริมที่เราใช้นะครับก็จะเป็นเรื่องของมาตรการการคัดกรองนะครับซึ่งประเด็นนี้นะครับก็ต้องเด็กๆก็ต้องทำความเข้าใจนะครับว่า ก่อนเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะมีการคัดกรองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวัดอุณหภูมิก็ดีนะครับหรือแม้แต่การจด หมายเลข ทะเบียนรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับก็จะเป็นการคัดกรอง การทำให้ระบบปรับอากาศ มีความสะอาดอยู่สม่ำเสมออันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ระบบคิวนะครับพื้นที่ที่เราคอยนะครับเราก็ต้องทำความเข้าใจว่าต้องมีระยะห่างนะครับการปฏิบัติตามมาตรการ ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการหลักมาตรการรองอย่างเคร่งครัดในการเดินทางนะครับก็ต้องดูแลตัวเองนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือการพัฒนานวัตกรรมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละที่เป็นอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วประเด็นจะมีอยู่หลายประเด็นมากที่ทางอวเนี่ยให้ความห่วงใยนะครับแต่ที่เกี่ยวข้องกับเราจริงๆนะครับก็จะมีอยู่3ประเด็น หลักๆนะครับ ที่วันนี้ผมจะมาสื่อสารกับเด็กๆนะครับ ก็จะมาดูประเด็นที่1นะครับ กรณี กรณีการลงทะเบียนนะครับแล้วก็การปฐมนิเทศซึ่งก็เป็นที่มาของวันนี้นะครับว่า คำถามก็คือเด็กเด็กก็ต้องเข้าใจว่าวิธีการลงทะเบียนต้องเป็นยังไงนะครับการปฐมนิเทศวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับการปฐมนิเทศผ่านระบบออนไลน์นี่ก็ใช่นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการ การรับน้องนะครับ รุ่นพี่ต้องเข้าใจนะครับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยห้ามรับน้องเด็ดขาดนะครับการเข้าหอพักนะครับไม่ว่าจะเป็นหอในและหอนอกนะครับก็ต้องมีมาตรการป้องกันมาตรการในการควบคุมนะครับเรื่องกิจกรรมนักศึกษานะครับ กิจกรรมไหนทำได้กิจกรรมไหนทำไม่ได้นะครับการเรียนการสอนนะครับรูปแบบการเรียนการสอนจะเป็นอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนภาคทฤษฎีนะครับทฤษฎีบวกปฏิบัตินะครับแล้วก็การสอนภาคปฏิบัตินะครับจะต้องทำอย่างไรอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางอวในห่วงใยนะครับ นี้มาดูรายละเอียดเราก็พบว่าในการลงทะเบียนเนี่ยนะครับมหาวิทยาลัยก็จะมีประกาศนะครับให้เด็กๆนะครับได้ทำความเข้าใจและก็ลงทะเบียนโดยเฉพาะเด็กปี1นะครับมหาวิทยาลัยก็ ลงทะเบียนให้เด็กปี1 100แบบ 100% นะครับเด็กๆก็จะเรียนแบบออนไลน์ 100% ส่วนตั้งแต่ปี2ไปนะครับจนถึงปี4นะครับแล้วก็กลุ่มเด็กที่ตกค้างอยู่ก็ขึ้นอยู่กับวิชาที่ตัวเองเลือกเรียนนะครับนั้นการ ติดต่อสื่อสารระหว่างครูบาอาจารย์และกับเด็กๆเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเรื่องการลงทะเบียนนะครับเรื่องกิจกรรมรับน้องใหม่เรื่องประชุมเชียร์นะครับซึ่ง ต้องปฏิบัติตามประกาศอย่างเคร่งครัดนะครับการรับน้องใหม่นะครับยกเลิกเลยนะครับการประชุมเชียร์ก็ยกเลิกนะครับ แต่ถามว่าถ้าเหตุการณ์มันดีขึ้น จากนี้นะครับถ้า มีการประกาศให้สามารถรับน้อง ทำกิจกรรมรับน้องได้หรือประชุมเชียร์ได้ก็ต้องมีการขออนุญาตกันเป็นครั้งครั้งไป นะครับเรื่องหอนะครับก็สำคัญนะครับอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับบางพื้นที่นะครับที่มีหอและไม่มีหอนะครับ เรื่องกิจกรรมกีฬานะครับ อันไหนจัดได้อันไหนจัดไม่ได้นะครับหลักๆก็คือ มันต้องใช้กีฬาประเภทต้องมีหรือถ้ามีการจัดกีฬาเนี่ยครับก็จะเป็นกีฬาประเภทที่ไม่ขอให้มีการรักษาระยะห่างนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักๆนะครับที่ทางอวเป็น มีความห่วงใยนะครับ เรื่องการจัดการเรียนการสอนเนี่ยนะครับก็ต้องเข้าใจว่ารูปแบบการจัดการเรียนการสอนก็จะเปลี่ยนไปนะครับก็จะปรับเป็นลักษณะเป็นไฮบริดนะครับก็คือมีทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดที่ทางฝ่ายวิชาการและก็ฝ่ายกิจการนักศึกษา ได้ เตรียมไว้ให้นะครับ ในประเด็นของฝ่ายวิชาการและกิจการนักศึกษานะครับ สิ่งที่เราอยากจะอธิบายให้เด็กๆฟังเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ 3-4 ประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นที่ 1 ก็คือเรื่องของ New Normal นะครับซึ่งบางส่วนก็ได้คุยไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะอธิบายให้ฟังว่า ในทางวิศวกรรมเนี่ยถ้าเราจะอธิบายเรื่อง New Normal แบบง่ายๆนะครับเราจะอธิบายด้วยวิธีการไหน ประเด็นที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของงานวิชาการนะครับประเด็นที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของงานกิจการนักศึกษานะครับอันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องสรุปนะครับแล้วก็ ตรงปลายเปิดก็จะเป็นเรื่องคำถามและคำตอบ น้องๆคงเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วว่าคำว่า new normal มันคืออะไรแต่เข้าใจว่าหลายๆคนคงไม่เข้าใจว่าถ้าจะเขียนเป็นนิยามและเขียนเป็นสมการเนี่ย new normal คืออะไรนะครับ น้องๆคง รู้อยู่แล้วว่าในชีวิตที่ผ่านมาก่อนเกิดโควิดเนี่ยนะครับเราใช้ชีวิตอย่างไรนะครับคำว่า norm เนี่ยก็แปลว่า ถ้าเป็นเขียนเป็นสมการนะครับ norm ก็มีความหมายเท่ากับ ค่าจริงหารด้วยค่าเบสนั่นก็หมายความว่าแบบเดิมๆเราเคยมีกฎเกณฑ์เดิมๆอย่างไรในการใช้ชีวิตนะครับเราก็ใช้ชีวิตตามกรอบกฎเกณฑ์แบบเดิมที่เราเคยทำนะก่อนที่มันจะเกิด การระบาดของเชื้อโควิด 2019 ขึ้นนะครับ เราก็ใช้ชีวิตแบบชิลๆง่ายๆนะครับ ไม่ได้ระวังอะไรมากมายนะครับอย่างที่เคยได้ยินกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับแต่พอ สถานการณ์โควิดเกิดขึ้นเนี่ย จากเดิมที่เราเคยบอกว่า กินร้อนช้อนกลางเนี่ยช้อนกลางมันก็กลายเป็นแบบช้อนส่วนตัวไปแล้วนะครับนั่นก็หมายความว่า มันเกิดปรากฏการณ์เบสตัวใหม่ขึ้นมานะครับนั้นพอเกิดเบสตัวใหม่เราเรียกว่าเบสแบบ new เนี่ยนะครับมันก็เป็นที่มาของคำว่า norm ตัวใหม่นะครับหรือว่า new norm หรือว่า new normal นั่นเอง ก็แปลว่า new normal ก็คือความจริงหรือ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆที่เราจะต้องปฏิบัติจริงๆในชีวิตประจำวันเนี่ยมันต้องเปลี่ยนใหม่ เพราะเนื่องจากว่ามันมีเบสตัวใหม่มาคุมเรานะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการจากภาครัฐนะครับมาตรการจากจังหวัดมาตรการจากมหาวิทยาลัยนะครับมาตรการต่างๆเหล่านี้ประกาศต่างๆเหล่านี้ระเบียบต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นเบสตัวใหม่แทบทั้งสิ้น ให้เราใช้ เป็นเครื่องกำกับในการดำรงชีวิตนะครับนั้นอาจารย์ก็เลยมี คำคมอยู่4คำด้วยกันว่าถ้าเราจะปฏิบัติให้เป็นไปตามแบบ New Normal นะครับอันใหม่เนี่ยจะต้องอาศัยคาถาอยู่4ข้อนะครับให้ท่องไว้เลยนะครับฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสานั่นก็หมายความว่า ไม่ชอบก็ต้องชอบนะครับเพราะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แล้วนะครับต้องเข้าใจกับมันนะครับต้องรู้นะครับ แล้วก็ต้องมีวิริยะมีความภาคเพียรที่จะอยู่กับมันนะครับมีความเอาใจใส่มีความฝักใฝ่นะครับว่าสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไรนะครับรู้ว่าจะต้องทำอะไรนะครับสุดท้ายแล้วต้องปฏิบัตินะครับวิมังสานะครับเขาบังคับให้ใส่หน้ากากก็ต้องใส่หน้ากากเขาบังคับให้ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าสถานที่ก็ต้องตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าสถานที่ตามที่เขากำหนดไว้นะครับอันนี้คือความจริงที่เราจะต้องปฏิบัติตาม ส่วนเบสหรือว่าฐานใหม่นะครับ อย่างที่เราเคยได้ยินนะครับให้รักษาระยะห่างมีสุขอนามัยที่ดีนะครับล้างมือนะครับ ล้างมือล้างอย่างไรให้สะอาดนะครับใช้เจลล้างมือใช้เจลประเภทไหนนะครับเจลถึงชนิดนั้นถึงจะทำความสะอาดเราได้แบบ 100% นะครับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ออฟไลน์แบบ ซึ่งเราต้องทำความเข้าใจนะครับซึ่งถ้าไม่ทำความเข้าใจก็จะลำบากนะครับในเรื่องของงานวิชาการนะครับ การสอนของอาจารย์จะเป็นในรูปแบบไฮบริด ซึ่งจากภาพที่เด็กๆเห็นเนี่ยนะครับจะมีซอฟต์แวร์ นะครับหรือว่าเครื่องมืออยู่ 3-4 ตัวโทษทีนะครับจริงๆมี 5-6 ตัวมีหลายตัวนะครับเพียงแต่ว่าที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาก็จะมีอยู่ 5 ตัวนะครับตัวซ้ายมือสุดก็จะเป็น Team MS Team นะครับไล่มาก็เป็น Zoom เป็น Line เป็น Google Classroom นะครับเป็น Facebook Live นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่า อาจารย์ที่จะมาสอนเราในเทอมที่ 1/2563 เนี่ยจะใช้เครื่องมือชนิดไหนนะครับเราก็ต้องทำความเข้าใจนะครับในเครื่องมือแต่ละชนิดที่อาจารย์เขาจะใช้ นะครับในการจัดการเรียนการสอนร่วมกับเรานะครับซึ่งเป็นการเรียนการสอนแบบออนไลน์ในวิชาภาคทฤษฎีนะครับส่วนวิชาภาคปฏิบัติยังไงก็ต้องเป็นออฟไลน์นะครับเดี๋ยวต้องขึ้นอยู่กับอาจารย์อีกทีว่าอาจารย์จะนัดเรามาเรียนเมื่อไหร่นะครับซึ่งตามแผนการดำเนินงานแล้วเนี่ยเราคิดว่า เราจะเรียนภาคทฤษฎีไปก่อนนะครับแล้วพอสถานการณ์มันคลี่คลายแล้วเนี่ยเราก็จะมาเรียนภาคปฏิบัติกันตอนท้ายๆนะครับซึ่งเด็กๆจะต้องลงแลบนะครับมทร.ล้านนาได้เซตระบบไว้นะครับเป็นระบบ LMS นะครับเพื่อให้เป็นพื้นที่กลางในการพบเจอกันระหว่างอาจารย์ผู้สอนและก็ตัวเด็กๆนะครับดังนั้นเด็กๆก็ต้อง เรียนรู้ที่จะเข้า นะครับระบบ LMS ของมหาวิทยาลัยนะครับ หน้าตาของ LMS ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับซึ่งเด็กๆก็สามารถเข้าได้ในเว็บไซต์นะครับ https นะครับ slash slash นะครับ lms.imutl.ac.th นะครับ อันนี้ข้างในก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับที่เด็กๆจะต้องเจอในเทอมที่ 1/2563 ส่วนการเรียนของเด็กๆนะครับเด็กๆต้องติดตามข่าวสารอยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของสวสนะครับสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะครับสวทนะครับหรือเว็บไซต์ของคณะเองนะครับ สิ่งที่อาจารย์ห่วงใยมากที่สุดเลยก็คือเรื่องของทรัพยากรเพื่อการเรียนรู้ของเด็กๆนะครับเด็กๆใช้ cell phone หรือเปล่านะครับคำถามง่ายๆคือใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ ทำให้การเรียนรู้เนี่ย drop ลงไปไหมนะครับใช้ iPad ไหมนะครับใช้โน้ตบุ๊กไหมหรือใช้เดสก์ท็อปอยู่ที่ห้องนะครับหรือใช้เครื่องมืออื่นๆนะครับอันนี้ก็ต้องเตรียมนะครับไม่มีเครื่องมือไม่ได้นะครับต้องมีอันใดอันหนึ่งนะครับแล้วประเมินตนเองอยู่เสมอว่าเมื่อเรียนจะใช้เครื่องมือนั้นแล้วเนี่ยมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลมากน้อยแค่ไหนนะครับ ต้องปรับตัวนะครับถ้าไม่ปรับตัวก็จะทำให้อยู่ในยุคนี้ลำบาก อินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้ส่วนตัวหรือใช้ของส่วนรวมส่วนรวมก็หมายความว่ามาใช้ในมหาวิทยาลัยนะครับนั่งเรียนอยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับก็ต้องเลือกนะครับ ว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับไม่เซตไว้ก่อนไม่ได้นะครับไม่งั้นการเรียนการสอนก็จะทำให้เรา เข้าถึง content ที่อาจารย์เขาสอนเนี่ยนะครับลำบากนะครับถ้าอินเทอร์เน็ตไม่ดีพอ เรียนอยู่ที่ไหนนะครับอยู่ที่บ้านอยู่ที่หอพักอยู่ที่มหาวิทยาลัยต้องตัดสินใจนะครับว่าจะเอาที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับเพื่อให้ตัวเองมีความรู้สึกว่าเรียนรู้ได้ดีที่สุดนะครับมีความพร้อมมากที่สุด เรื่องเสถียรภาพของระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับระบบไฟฟ้าก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับทำให้เราไม่เขาเรียกอะไรครับมีความพร้อมมากที่สุดในการที่จะมาเรียนรู้กับครูบาอาจารย์การวัดและการประเมินผลก็สำคัญนะครับเนื่องจากว่า สิ่งที่มหาวิทยาลัยมีความคาดหวังมากที่สุดหลังจากที่เด็กเรียนไปแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของความรู้และทักษะ ความรู้ได้จากการเรียนการสอนนะครับ จะเป็นออนไลน์ออฟไลน์ beeline frontline ได้หมดนะครับขึ้นอยู่กับว่ารูปแบบการจัดการเรียนการสอนจะเป็นอย่างไรออนไลน์นะครับครูก็สอนผ่านสื่อนะครับก็แล้วแต่ว่าจะเป็นสื่อ นะครับแบบสดหรือว่าแบบแห้งก็แล้วแต่นะครับจะอาจเป็นวิดีโอได้หมดนะครับเป็นรูปแบบของวิดีโอ on demand ก็ได้ ออฟไลน์ยังไงก็มาเจอกันแบบ face to face บนพื้นฐานของความปลอดภัย beeline อย่าลืมพูดคุยถามกับเพื่อนนะครับว่าเรียนไปแล้วเป็นอย่างไร frontline นะครับอย่าลืมมีรุ่นพี่นะครับรุ่นพี่เรียนมาก่อนเรานะครับเรียนในยุคที่ไม่มีโควิดนะครับนั่นก็หมายความว่ารุ่นพี่น่าจะมี ทักษะและความรู้นะครับอาจจะรับได้ดีกว่าเราในสภาวะที่เราต้องเรียนแบบออนไลน์นั้นให้ปรึกษารุ่นพี่ปรึกษาเพื่อนนะครับพูดคุยกันอย่าอายนะครับเรื่องของทักษะนะครับเราเน้นที่สมรรถนะเป็นสำคัญนะครับดังนั้นการเรียนการสอนนะครับที่เน้นทักษะเนี่ยเด็กๆจะต้องได้ลงไม้ลงมือในการทำงานนะครับในการประลองต่างๆนะครับนั่นก็หมายความว่าทั้งหมดเนี่ยเรื่องกฎกติกามารยาทในการเรียนการสอนการสอบย่อยสอบกลางภาคปลายภาคสำคัญที่สุดนะครับนั้นเด็กต้องคุยกับอาจารย์ให้เรียบร้อยกำหนดกติกากับอาจารย์ให้เรียบร้อยนะครับว่า จะส่งงานกันยังไงจะวิพากษ์วิจารณ์งานกันยังไงนะครับจะให้คะแนนกันยังไงนะครับช่องทางในการติดต่อสื่อสารระหว่างอาจารย์และเพื่อนต้องทำอย่างไรนะครับ set up ตัวเองให้เร็วที่สุดนะครับ ไม่งั้นช่วงเวลาแรกๆเนี่ยจะทำให้เราเสียโอกาสได้นะครับ นั้นถ้าไม่ได้รับความสะดวกสบายต่างๆเนี่ยให้ติดต่อที่สำนักงานคณะนะครับถ้าใครที่อยู่เชียงใหม่นะครับส่วนถ้าอยู่แต่ละจังหวัดให้ติดต่อที่สำนักงานที่กองการศึกษาของแต่ละจังหวัดนะครับ ส่วนงานกิจการนักศึกษานะครับมีสิ่งที่ต้องห่วงใยอยู่3เรื่องด้วยกันนะครับ1เรื่องแผนของสโมสรนักศึกษาซึ่งอาจารย์ได้คุยกับทางนายกสโมสรนักศึกษาไปแล้วว่าให้ปรับแผนเตรียมแผนไว้เลยนะครับ3แผนแผนที่1ก็คือเหมือนกับ scenario ที่อาจารย์เล่าไปเมื่อกี้นะครับว่า หลังจากเฟส 4ไปแล้วเนี่ยมีการปลดล็อกหลายๆเรื่องไปแล้วเนี่ยแผนควรจะเป็นอย่างไร แผนที่2ก็คือเกิดถ้ามันเกิดการปลดล็อกไปแล้วเกิด second wave ขึ้นนะครับมีการระบาดรอบที่2นะครับ ควรจะปรับแผนงานสโมสรอย่างไรและแผนที่3ก็คือถ้ามันเกิด second wave จริงนะครับหลัง second wave จะต้องทำอะไรนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญมาก นั่นก็หมายความว่าเด็กๆนะครับจะต้องทำงานร่วมกับสโมสรนักศึกษาอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่ากลุ่มงานสโมสรนักศึกษาเนี่ยเขาจะมา support ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในตลอดทั้งปีการศึกษานะครับ 2563 กิจกรรมที่งดโดยเด็ดขาดนะครับอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังนะครับเรื่องรับน้องซ้อมเชียร์กิจกรรม No S No L นะครับที่เคยทำนะครับกิจกรรมสานสัมพันธ์อื่นๆนะครับที่ต้องมาเจอกันนะครับ หยุดการใช้เขาเรียกอะไรครับ ไม่ควร ที่จะแก้ปัญหาด้วยวิธีการที่จะทำให้เกิดปัญหาที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะจะทำให้การแก้ปัญหา ที่เกิดขึ้นแบบ ซับซ้อนเนี่ยนะครับมันยากขึ้นไปอีกนะครับ ก็ต้องหลีกเลี่ยงที่จะใช้วิธีการที่แก้ปัญหาและทำให้เกิดปัญหาที่ซับซ้อนนะครับ เรื่องของกิจกรรมที่สามารถดำเนินการได้มีอะไรบ้างนะครับอันนี้ต้องคุยกันนะครับ เพราะว่า มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของงบประมาณนะครับเรื่องของเวลาเรื่องสถานที่และที่สำคัญที่สุดคือเรื่องความปลอดภัยของเด็กๆเองนะครับ น้องๆทุกคนนะครับต้องศึกษาระเบียบข้อบังคับนะครับและประกาศต่างๆให้ดีนะครับ เพราะว่ามันมีข้อบังคับของเด็กๆอยู่นะฮะ บทสรุปก็คือนะครับเด็กๆต้องสื่อสารกับเพื่อนและครูบาอาจารย์นะครับห้ามหลุดนะครับหลุดในที่นี้หมายความว่า นะครับอย่าปล่อยนะครับให้สถานการณ์ มันคืบคลานไปข้างหน้าโดยที่เราไม่สามารถติดตามมันได้นะครับในสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลง ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับบางอย่างเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงบางทีเราไม่ทราบนะครับคำถามก็คือเราจะรู้จะทำให้ตัวเองเนี่ย รับทราบและรับรู้ข่าวสารอยู่ตลอดเวลาได้ยังไงนะครับนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องการติดต่อสื่อสารและการ communication ระหว่างตัวเพื่อนและครูบาอาจารย์นะครับอย่าให้หลุดนะครับหมั่นคอยดูประกาศบนเว็บไซต์นะครับไม่ว่าจะเป็นสำนัก วิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน หมั่นเข้าไปดูในระบบ LMS นะครับว่า อาจารย์ที่สอนในแต่ละวิชานะครับมีการติดต่อสื่อสารกับเรานะครับอย่างไรผ่านแพลตฟอร์มไหน นะครับ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของอาจารย์เป็นอย่างไรนะครับ LMS นะครับจะเป็นพื้นที่ในการสื่อสารของเด็กๆกับตัวอาจารย์นะครับ การเรียนแบบออนไลน์ออฟไลน์ต้องเข้าใจนะครับว่า เรียนยังไงนะครับเรียนแบบผู้ใหญ่เรียนอย่างไรนะครับก็คือต้องศึกษามาก่อนนั่นเองพูดง่ายๆนะครับอ่านมาก่อนศึกษามาก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าไปคุยกับอาจารย์ในระบบออนไลน์นะครับไปเรียนกับอาจารย์ในระบบออนไลน์นะครับ อย่ากลัวนะครับห้ามอายนะครับ สำคัญมากเลยนะครับสองประโยคที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้นะครับเพราะถ้าเรากลัวเราอายเนี่ยนะครับจะทำให้เราหลุดนะครับ 4.4 นะครับก็คือเรื่องของข้อตกลงระหว่างครูกับลูกศิษย์นะครับต้องชัดเจนนะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะเรียนรู้ภายใต้สถานการณ์ที่มัน ยากนะครับ ลำบากกว่าสถานการณ์ที่เคยผ่านมานะครับก่อนหน้าที่จะเกิดโควิดดังนั้น อย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องผ่านอุปสรรคนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับแล้ว มี กลุ่มอาจารย์อีกกลุ่มหนึ่งครับที่คอยดูแลเรานั่นคือกลุ่มอาจารย์ที่ปรึกษาดังนั้นอย่าลืมนะครับทำงานกับอาจารย์ที่ปรึกษาของตัวเองนะครับถ้าใครไม่เคยเจอท่านเลยนะครับครั้งนี้ก็ขอให้ใช้อาจารย์ที่ปรึกษาให้เป็นประโยชน์เพราะเนื่องจากว่า มหาวิทยาลัยได้ทำการอบรม อาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อให้มีความพร้อมในการที่จะดูแลพวกเรา ภายใต้สถานการณ์โควิด 2019 นี้นะครับก็ ในส่วนของงานวิชาการนะครับและกิจการนักศึกษาของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับก็ต้อง ขอจบในการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับทีนี้ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถส่งไว้ในแชทไลน์ได้นะครับขอบคุณมากครับ